ในความสุขที่ได้มาคือการให้ลูกค้าตะกี้เติม ร้อยสิบบาทได้ข้าว คุ้มไหมครับ คุ้มครับ อ่าข้าวนี่สามสิบกว่าบาทถ้าลูกค้าเติมร้อยสิบบาทเท่ากับประมาณไม่ถึงสามลิตร ถ้าผมกำไรลิตรหนึ่งก็รับที่ละบาทสามลิตรสามบาทแต่ข้าวสามสิบกว่าบาท คุ้มไหมครับ คุ้มครับ โอเคขอบคุณครับครับปัตตภีแผ่นดินไทยนะครับเชิญเข้ามาชมห้องน้ำพิเศษที่ผมจัดทำให้กับลูกค้านะครับทุกระดับ แบบ วี ไอ พี ใช่ครับ แล้วก็จะมี มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีทิชชู่แอลกอฮอล์ให้เพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยท่านจะได้เอาทิชชู่เนี่ยนะครับไปเอาแอลกอฮอล์เช็ดฝาชักโครกก่อนนะครับแล้วเราจะมี สุขภัณฑ์แบบไหนนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นชักโครกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอันนี้ สังเกตนะครับปกติเนี่ยถ้าเราไปใช้ห้องน้ำชายทั่วๆไปเนี่ย ท่านจะเห็นว่าจะมีฉี่ปัสสาวะตกอยู่ที่พื้น แต่ของเราเนี่ยชักโครกของเราทำให้ท่านเวลายืนท่านหนาวสั่นน่ะมันไม่ต้องกระเด็นกระดอนมันลงโถหมดแต่ที่อื่นสัมผัสนะครับ เพราะว่าทางลูกคุณลูกค้ามาถึงก็คือสะดวกพอคุณลูกค้ามือรองน้ำไหลพอมือออกน้ำอยู่ก็จะทำลูกค้าใช้สะดวกอันนี้ จะเป็นกระจกวิเศษนะครับกลางคืนจะมีไฟสว่าง กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีคือเรานี่เองอ่านี่ครับอันนี้อยากให้คุณลูกค้ามาทั้งกลางวันและกลางคืน เช้าก็ เชิญชวนคณะทานาธิบดีมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน อันนี้เป็นทิชชู่และมีแอลกอฮอล์ เรียบร้อยทั้งสี่ห้องจะ นะครับเรามีให้สี่ห้องนะครับอันนี้ด้วย นี่ครับ ก็มีทิชชู่มีแอลกอฮอล์นะครับ จริงแล้วถ้าเวลาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นรูปรูปแบบนี้
ความคิดริเริ่มในการทำห้องน้ำพระนะครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกกันนะครับว่าจริงๆพระภิกษุสงฆ์ สามเณร หรือพระอริยะที่เขาต้องจาริกเดินทางไปทั่วไทยถามว่าท่านก็ มีอิริยาบถก็เหมือนกับเรานะครับก็คือหนึ่งปัสสาวะอุจจาระ แต่เหตุผลที่ผมทำห้องน้ำสงฆ์เนี่ยเพราะว่าห้องน้ำทั่วๆไปนะครับ เวลาที่พระสงฆ์จะเข้าไปฝาชักโครกก็จะมีน้ำเลอะนะครับแล้วพระสงฆ์เนี่ยเวลาท่านเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าท่านจะปัสสาวะท่านไม่สามารถถลกจีวรได้ท่านต้องนั่ง แล้วพอท่านนั่งปุ๊บเนี่ยฝาชักโครกน้ำกระเด็นเนี่ย ท่านจะเอามือล้างก็ดูแล้วน่าจะยาก ก็เลยดูแล้วว่าจะเอาเท้าล้างก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยฉะนั้นสายอิริยาบถนะครับในการถลกจีวรฉี่เอามือล้างเอาเท้าล้างไม่ใช่เลย ผมก็เลย นึกถึงว่าทำไมวันนี้ห้องน้ำทั่วๆไป มีให้สำหรับคนสูงวัยนะครับ เป็นห้องแบบที่ใช้วีลแชร์ได้แต่ไม่มีห้องน้ำสงฆ์ สงฆ์เนี่ยอยู่เหนือเศียรเหนือเกล้าเรา ฉะนั้นผมก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมาก็เลยทำเป็นห้องน้ำสงฆ์เป็นเรือนปลดทุกข์เรือนปลดทุกข์เนี่ยเป็นภาษาธรรมของที่หลวงปู่ให้ผมมานะครับหลวงปู่ทองใบปภัสโรประธานสงฆ์วัดนาหลวงพิจารณาธรรมท่านบอกว่าเป็นภาษาของพระอริยะก็ใช้คำว่าเรือนปลดทุกข์ ในนี้จะมีเรือนปลดทุกข์คือพระสงฆ์ภิกษุสามเณรเข้ามา ปลดทุกข์จากนั้นพอเสร็จเราจะมีอุบาสกหนึ่งคน คอย นิมนต์อาราธนาท่านเข้าห้องเรือนรับรองสงฆ์ในเรือนรับรองสงฆ์เราจะมีถวายน้ำปานะ จะมีถวายภัตตาหารเช้าจะมีถวายภัตตาหารเพล ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นโดยมีอุบาสกหนึ่งคน ที่ท่านจะต้อง มายืนอยู่ที่หน้าห้องเรือนรับรองนี้แล้วเวลาที่พระสงฆ์ท่านมาท่านก็จะเมตตามาลงสมุดบันทึกบุญ นะครับว่าวันนี้ท่านจาริกจากไหนท่านจะไปไหนมากี่รูปพอเราได้รับทราบเสร็จปุ๊บเราก็อาราธนาที่มนต์เข้าเรือนรับรองเราก็จะถวายนะครับพระท่านก็จะให้พรสัพพิติโย ถามว่าวันนี้ตรงนี้ผมให้คอนเซปต์ว่าธุรธรรมนำธุรกิจ ให้มากกว่าได้มากกว่านะครับเหตุผลคือธุรธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นเรื่องของธรรมนะครับแต่ถ้าธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากได้แต่ธุรธรรมเป็นสิ่งที่เราอยากให้ผมก็เลยให้คอนเซ็ปต์กับธุรกิจของผมว่าธุรธรรมนำธุรกิจให้มากกว่าได้มากกว่านะครับนี่คือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแดนศีลถิ่นธรรมอู่ข้าวอู่น้ำพูดได้เต็มปากเลยครับ
อันนี้เป็นเป็นปั๊มแรกปั๊มเดียวของประเทศไทยไหมครับที่มี
ผม คาดว่านะครับ หนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเดียวหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมคิดว่าเป็นที่สุด ของอาจจะเป็นของประเทศไทยหรืออาจจะเป็นทั้ง จักรวาลนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไปต่างประเทศมาก็ไม่เคยเห็นที่จะมีห้องน้ำสงฆ์ไม่มีครับ ก็ภูมิใจนะเพราะว่าเราเกิดบนแผ่นดินไทย มีพระมหากษัตริย์ไทยเกิดบนแผ่นดินธรรมมีศาสนาพุทธนะครับแล้ววันนี้สูงสุดของเราคือสิ่งที่เราได้ทำแล้วเนี่ยเรามีความสุขนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอานิสงส์มากเลยนะครับเพราะว่าพระท่านเนี่ยจะมาให้พรเราอยู่ทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าพอเราถวายน้ำปานะถวายถวายพระทหารเนี่ยท่านจะให้พรอะไรสัพพิติโย อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นอานิสงส์ ของการทำธุรธรรมนำธุรกิจ ครับ